คือเก่าพี่น้องมาหาเลาะกินข้าวผู้เฒ่ามาหากินข้าวปิ้งปลาดุกตัวใหญ่ๆเนาะคุณยายเนาะ อันนี้ไตรแหน่งไหม
จ้ะ
ไตรแหน่งเนาะ เอ่อไก่มันคือเขม่าแท้นี่
ไปละหลังนู้น
<laughs> โอ้ มีไก่มีไส้มีหมกหมู
มาได้ยังกับเมาหน่อยเราบาน
อื ม
ลายตะบอดอันนี้ก็
อื
เราบานเดียวกัน
ม โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ คือเก่าคือเก่าเป็นตาแซ่บ
อย่าง
โอ้ไก่ตัวละกี่บาทครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบาท
จ้ะ
อืม ไก่ร้อยสามสิบ
ดอกเล็กติ๊กดอกดอกล็อกติ๊กดอก
โอ้ ผมจะกินอะไรลัดคิวก่อนแน่เนาะ
ยังเลยพี่บนโต๊ะอยู่เยอะแยะเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่ เพิ่นบ่ให้ลัดคิวเด้ตามคิวมัน สุดยอด